นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่านิทานชาดกให้ฟังสักเรื่องหนึ่งนะครับ เกิดขึ้นที่กรุงพาราณสี สมัยพระเจ้าพรหมทัตเนี่ย กรุงพาราณสีเป็นเลิศไปทุกด้านไม่ว่าจะเป็นผู้คนนักปราชญ์ราชบัณฑิตตึกรามบ้านช่องวิจิตรการตา ข้าวปลาอาหารก็ล้วนแต่อุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน ในครั้งนั้นมีพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อคุตติละพราหมณ์ เป็นชาวกรุงพาราณสีที่มีความรู้แตกฉานในศิลปะการดนตรี โดยเฉพาะการดีดพิณพราหมณ์ผู้นี้ไม่เป็นสองรองใคร กล่าวกันว่าเสียงพิณอันเกิดจากการบรรเลงของคุตติละพราหมณ์นี่มีความไพเราะเพราะพริ้ง แฝงไว้ด้วยมนต์ขลังที่สามารถทำให้คนฟังนี่เกิดอารมณ์เคลิบเคลิ้มไปตาม ท่วงทำนองจังหวะลีลานะเป็นเสียงเพลงที่อัศจรรย์ และไม่แต่เฉพาะมนุษย์ผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานผู้ต่ำต้อยไม่ประสีประสาในเสียงดนตรี เช่นวัวควายหรือว่าสัตว์อันไร้ปัญญา แบบที่ว่า สีซอยควายควังเนี่ยนะ ปรากฏว่าถ้าหากว่าวัวควายได้ยินเสียงพิณเพลงอันเกิดจากคุติลพราหมณ์ผู้นี้ ไม่ว่ามันจะอยู่ในอิริยาบถใด อาจจะและเล็มกินหญ้าอ่อนอยู่ด้วยความหิวโหยหรือว่าอยู่ในน้ำ ก็ยังอดที่จะเงี่ยหูฟังด้วยความตั้งใจจนลืมกินหญ้ากินน้ำ ฆ่าความหิวที่มีอยู่อย่างสุดประมาณได้ มนต์ขลังแห่งเสียงพิณที่เกิดจากการบรรเลงของคุตติลพราหมณ์ผู้นี้ ไม่แตกต่างไปกว่าเสียงปี่พระอภัยมณี ที่สามารถสะกดกองทัพข้าศึกได้ทีเดียวนะ ก็ด้วยศิลปะล้ำลึกพิสดารหาใครในแผ่นดินเทียบไม่มี คุตติลพราหมณ์ก็ได้รับความโปรดปรานมีโอกาสได้รับสนอง พระ มหากรุณาธิคุณ แด่พระเจ้าพรหมทัต ด้วยการบรรเลงเพลงพิณดนตรีถวายให้เกษมสำราญอยู่ในวังเป็นเนืองนิด คุตติลพราหมณ์ท่านนี้ไม่ใช่แต่สันทัดแต่การดนตรีคือดีดพิณไพเราะเท่านั้น แม้อุปนิสัยใจคอก็อารีอารอบสุภาพอ่อนน้อมต่อทุกคนอย่างน่าคบหาสมาคมด้วยเป็นอย่างยิ่ง มีจิตใจเผื่อแผ่ให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ที่ต่ำต้อยกว่า โดยไม่ได้มุ่งหวังตอบแทนอย่างจริงใจ ให้ได้สมหวังในความปรารถนาอันควรจะกำลังของตนเสมอ ที่สำคัญก็คือท่านผู้นี้เป็นผู้มีความกตัญญูรู้บุญคุณคน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ตลอดจนญาติมิตรผู้มีคุณทั้งหลาย คุตติลพราหมณ์จะ สนองพระคุณของท่านเหล่านั้นตามวาระปัจจัยเต็มกำลังของตนโดยสม่ำเสมอ อย่างชนิดที่ปราชญ์เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายยังต้องยกย่องแซ่ซ้องสรรเสริญ อาทิเช่นการบำรุงเลี้ยงดูพ่อแม่ซึ่งแก่ชรา ซ้ำในตายังมืดบอดทั้งสองข้างไม่อาจจะช่วยเหลือตนเองได้ ให้ท่านได้อยู่อย่าง สุขสบายโดยไม่ละเลยหรือว่าย่อหย่อนแม้แต่เพียงครั้งเดียว ห่างไกลออกไปจากกรุงพาราณสีของพระเจ้าพรหมทัต ยังมีเมืองที่เจริญรุ่งเรืองอีกแห่งหนึ่งเรียกขานกันว่าเมืองอุเชนี ซึ่งแม้ว่าความเจริญของเมืองนี้จะเทียบกรุงพาราณสีไม่ได้ แต่ว่าทั้งสองเมืองก็มีความสัมพันธ์ติดต่อกันด้วยดีเสมอมา โดยเฉพาะการค้าขาย ครั้งหนึ่งพ่อค้าชาวกรุงพาราณสีคณะหนึ่ง ขนสินค้าไปขายที่เมืองอุเชนี ซึ่งขณะนั้นประจวบเหมาะกับที่เมืองอุเชนีมีการเฉลิมฉลองสมโภชพระนคร อันเป็นงานประจำปีของเมืองนี้ เจ้าผู้ครองนครก็ได้บัญชาให้มีมหรสพการละเล่นต่างๆให้ชาวเมืองได้ชมหาความสำราญกันอย่างมากมาย กลุ่มพ่อค้าชาวกรุงพาราณสีขณะนั้น ก็มีโอกาสได้ชมสิ่งอันวิจิตร ที่ขึ้นชื่อลือนามของเมืองอุเชนีไปพร้อมๆกับการค้า ที่นำกำไรมาสู่ตนคุ้มกับความเหนื่อยยาก แต่ด้วยความที่มีมหรสพการละเล่นอัญชวนทัศนามีเป็นจำนวนมาก จนพ่อค้าคณะนั้นไม่อาจจะเลือกดูสิ่งใดก่อนสิ่งใดหลังได้ถูกต้อง ก็ทำให้เขาพลาดโอกาสการเข้าชมศิลปะที่เขาชื่นชอบไปอย่างน่าเสียดายประการหนึ่งนั่นก็คือการดีดพิณ แต่จากเสียงลือเสียงเล่าอ้างของชาวเมืองกล่าวกันอย่างหนาหู ว่าการบรรเลงเพลงพิณของศิลปิน ชาวอุเชนีที่นำมาให้ชมในครั้งนี้เป็นสิ่งที่หาชมได้ยาก เพราะว่าเป็นการบรรเลงพิณที่ไพเราะ โดยเฉพาะการบรรเลงพิณของ มูศิละนี่จัดว่าเป็นหนึ่ง ที่คนที่ชื่นชอบในเสียงดนตรีชนิดนี้ไม่อาจจะพลาดได้ เหตุที่พ่อค้าชาวกรุงพาราณสีขณะนั้น เป็นผู้ที่สนใจในเรื่องพิณอยู่ไม่น้อยก็ไม่อยากจะพลาดโอกาสก็พร้อมใจกันสละทรัพย์ ของตนคนละจำนวนมากเห็นว่าเพียงพอสมราคาแก่ชื่อเสียงที่เลื่องลือของนักพิณมือเอก แล้วก็นำไปว่าจ้างให้มูศิละ มาแสดงลีลาการดีดพิณให้พวกตนได้ฟังเป็นขวัญหู ครั้นเมื่อถึงเวลานัดหมายตามที่ตกลงกันไว้มูศิละนักดีดพิณศิลปินมือเอกเมืองอุเชนี ก็ถือพิณคู่ใจมาบรรเลงเพลงให้ฟังตามสัญญาว่าจ้างมาที่เรือนพักของพ่อค้า แต่เมื่อพ่อค้าชาวกรุงพาราณสีได้ฟังเสียงพิณของมูศิละ ที่ได้แสดงลีลาดีดสายพิณตามท่วงทำนองศิลปะการดนตรีที่เขาถนัดไปได้ครู่หนึ่ง พ่อค้าขณะนั้นก็รู้ว่าการดีดพิณของมูศิละที่ว่า เป็นหนึ่งนั้นไม่ได้ เป็นความจริง ซุ้มเสียงที่เกิดจากดีดสายพิณไม่ได้ไพเราะเลิศเลอแต่ประการใด การฟังเพลงพิณในวันนั้นของทุกคนก็เต็มไปด้วยความเย็นชาฟังอย่างเสียไม่ได้ อาการปิติหรือว่าคล้อยตามในบทเพลงพิณไม่ได้มีปรากฏออกมาให้เห็นแม้แต่น้อย อากัปกิริยาความเป็นไปของพ่อค้าเหล่านั้นมูศิละนักดีดพิณ ถึงกำลังจะตั้งใจดีดเต็มที่ก็สามารถสังเกตเห็นได้โดยตลอด ก็ทำให้เขาคิดว่าการดีดพิณของเราที่บรรเลงให้พ่อค้าชาวกรุงพาราณสีฟังอยู่ในขณะนี้ เราคงจะขึงสายพิณตึงเกินไปเสียงจึงไม่ไพเราะไม่เป็นที่พอใจของพวกเขา มูศิละก็ผ่อนสายพิณให้หย่อนลงพอปานกลางแล้วก็บรรเลงอีกโดยไม่ลืมจะลอบสังเกตกิริยาของผู้รับฟัง แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือความเฉยเมยไม่ยินดียินร้ายยังคงปรากฏอยู่เหมือนเดิม ก็คิดว่าพ่อค้าเหล่านี้ล้วนแล้วแต่กล่าวว่าตนเป็นผู้สนใจในเสียงพิณ ชอบเสียงพิณ แต่อาการที่พวกเขาแสดงออกมาในขณะที่เราดีดพิณให้ฟังนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าพวกเขาชอบเลย อืมเขาคงไม่ประสาหาความเข้าใจในการฟังไม่ได้เป็นแน่ แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อเขาได้ว่าจ้างเรามาแล้วเราก็จำเป็นต้องแสดงฝีมืออย่างเต็มที่ทำให้เขาเกิดความพอใจให้ได้ มูศิละคิดแล้วก็ลดหย่อนสายพิณปรับระดับเสียงให้ต่ำลงไปอีกจากนั้นก็บรรเลงต่อไป จะอย่างไรก็ตามการดีดพิณของมูศิละที่บรรเลงให้คณะพ่อค้าฟังในครั้งนั้น แม้ว่าเขาจะตั้งใจบรรเลงอย่างสุดฝีมือชนิดพลิกตำรานำทุกกระบวนท่าที่เคยร่ำเรียนมาแสดงอย่างครบสูตร ถึงขนาดลดหย่อนสายพิณปรับระดับเสียงครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไม่อาจจะสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ฟังได้ ในที่สุดมูศิละก็ไม่อาจจะอดรนทนต่ออาการที่เฉยเมยไม่ยินดียินร้าย ฟังกันแบบเสียไม่ได้ของคณะกลุ่มพ่อค้าได้เขาก็บอกว่า เออท่านพ่อค้าที่มั่งคั่งทั้งหลาย ท่านได้ว่าจ้างให้ข้าพเจ้ามาดีดพิณให้พวกท่านฟัง ข้าพเจ้าก็มาสนองความต้องการของท่านตามที่ปรารถนาแล้ว แต่ที่สังเกตดูพวกท่านจะไม่สู้พอใจต่อเสียงพิณที่ข้าพเจ้าบรรเลงให้ฟังเลย เสียงพิณที่ข้าพเจ้าดีดนั้นไม่เป็นที่พอใจของพวกท่านเลยหรืออย่างไรครับ เอ่อการดีดพิณของท่านนั้นน่ะ แต่ก่อนนี้เราได้ฟังคำเล่าลือของชาวเมืองพวกเราก็มีความเข้าใจว่าท่านมีความสามารถเป็นเอก ก็เลยกระหายจะได้ฟังแต่ได้ฟังแล้วก็รู้ว่าคำเล่าลือมันก็คือคำเล่าลืออยู่นั่นเองอ่า มูศิละก็ถามว่าท่านเห็นการดีดพิณของข้าพเจ้าเป็นอย่างไรล่ะ เอ่อถ้าหากว่าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังกิตติศัพท์ของท่านมาก่อน เราคงคิดว่าท่านคงเป็นนักดีดพิณมือใหม่ที่เพิ่งจะฝึกหัดจับพิณเมื่อไม่นานมานี้เองล่ะ มูศิละได้ฟังพ่อค้าว่าอย่างนั้นก็ถามไปอีกว่าถ้าหากว่าท่านเห็นข้าพเจ้าเป็นเพียงผู้ฝึกหัด ก็เข้าใจว่าท่านคงจะได้เคยพบเห็นได้ฟังการดีดพิณจากผู้มีฝีมือยอดเยี่ยมมาแล้วแน่นอน เราเคยฟังการดีดพิณที่จัดว่าเป็นเลิศมาแล้วพอมาฟังเสียงพิณของท่านนี้ก็เลยไม่มีความตื่นใจเหมือนกับฟังเด็กเล่น มูศิละได้ฟังคำยืนยันของพ่อค้าเหล่านั้นก็เกิดความละอายแก่ใจ ก็นำเงินค่าจ้างที่ตัวได้รับไว้เป็นจำนวนมากคืนแก่พ่อค้ากลุ่มนั้นแล้วก็ถามว่าเออท่านพอจะบอกแก่ข้าพเจ้าได้ไหมว่า ครั้งเมื่อท่านได้ฟังเพลงพิณแล้วเกิดความประทับใจนะท่านฟังมาจากใคร เออเราทั้งหลายนี่ต่างก็เคยฟังเสียงพิณจากนักดีดพิณมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็ฟังมาจากหลายสถานที่แต่ก็ยังไม่เคยพบใครที่สามารถจะดีดพิณได้ไพเราะจับใจเท่ากับคุตติลพราหมณ์เลยแม้แต่คนเดียว พ่อค้ากล่าวอย่างนั้นแล้วก็สาธยายอธิบายฝีมือการดีดพิณของคุตติลพราหมณ์ อ่า อย่างละเอียดแต่เมื่ออ่าเมื่อมุสิละได้ฟังแล้วก็เกิดความอยากจะรู้จัก กับคุตติลพราหมณ์ก็ถามพ่อค้านั้นต่อไปเออคุตติลพราหมณ์นักดีดพิณมือดีที่ท่านว่านะ อยู่สถานที่แห่งใดเหรอท่านพอจะนำข้าพเจ้าไปพบเขาสักครั้งได้ไหมอ๋อจะเป็นไรไปเรา อีกสองวันเราก็จะกลับบ้านเมืองของเราแล้วถ้าท่านต้องการจะพบกับคุตติลพราหมณ์คนที่เราพูดถึงจะเดินทางร่วมไปพร้อมกับคณะของเราก็ได้ เพราะว่าคุตติลพราหมณ์ท่านอยู่ที่กรุงพาราณสี ที่เรากำลังจะเดินทางกลับไปนี่แหละ มูศิละได้ฟังอย่างนั้นก็ให้รู้สึกยินดีเป็นอันมากก็ตอบตกลงที่จะเดินทางร่วมไปกับพ่อค้าเหล่านั้น ด้วยคิดว่าถ้าตนมีโอกาสได้พบกุติลพราหมณ์แล้วก็เห็นว่าเขามีฝีมืออย่างที่ นายพ่อค้าวานิชเหล่านี้พูดถึงก็จะถือโอกาสนี้ขอฝากตัวเป็นศิษย์ เรียนวิชาพัฒนาฝีมือของตนต่อไปอีกก็เลยตกลงนัดหมายวันเวลากันอย่างมั่นเหมาะ และครั้นถึงวันนัดหมายมูศิละก็ได้ออกเดินทางติดตาม พ่อค้าคณะนั้นสู่กรุงพาราณสี หลังจากที่รอนแรมผ่านป่าข้ามน้ำข้ามภูเขามาครึ่งค่อนเดือน คณะพ่อค้าก็นำพามูศิละมาถึงกรุงพาราณสีบ้านเมืองของตน แล้วก็ได้ชี้บอกทางไปยังบ้านของคุติละพราหมณ์ให้มูศิละได้รับรู้ มูสิละนักดีดพิณ ก็ไม่ได้รั้งรอมุ่งตรงไปยังบ้านของคุติลพราหมณ์ตามคำชี้แนะของพ่อค้าทันที ครั้นเมื่อไปถึงก็ปรากฏว่าคุติลพราหมณ์ไม่อยู่บ้านมีแต่บิดามารดาซึ่งแก่เฒ่าชราและตาบอดทั้งสองท่านเท่านั้น มูสิละก็เลยถือวิสาสะขึ้นไปนั่งรอบนเรือนพัก ขณะที่นั่งรออยู่นั้นสายตาของมูสิละก็เหลือบไปเห็นพิณของคุติลพราหมณ์ วางอยู่บนตั่งมุมห้องก็เดินไปหยิบพิจารณาดูแล้วก็เห็นว่าเป็นพิณที่มีรูปลักษณะดี ก็อดใจที่จะจับดีดดูเสียไม่ได้ เสียงพิณของคุติลพราหมณ์อันเกิดจากการดีดของมูสิละในขณะนั้นเป็นเสียงที่มีกังวานใสไพเราะ อันบ่งบอกว่าเป็นพิณชั้นดีที่ขึงถูกตามลักษณะ มูสิละก็บรรเลงเพลงตามท่วงทีลีลาของตนต่อไปอย่างเพลิดเพลิน ในขณะที่มูสิละกำลังบรรเลงเพลงพิณอย่างชื่นชมอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงจากผู้เฒ่าซึ่งเป็นมารดาของคุติลพราหมณ์ดังแว่วมา เออพ่อลุกขึ้นไปดูพิณของลูกเราทีเถอะหนูมันกัดพิณของลูกเราแล้วละ คำพูดประโยคนั้นทำให้มูสิละต้องรีบหยุดการดีดพิณพร้อมกับวางพิณไว้ที่เก่า แล้วก็คิดว่าเออชรอยฝีมือการดีดพิณของเรา คงจะต่ำทรามอย่างที่พ่อค้ากลุ่มนั้นบอกจริงๆเพราะแม้แต่ผู้เฒ่าที่ตามืดตาบอดยังฟังการดีดพิณของเราเหมือนกับเสียงหนูกัด หลังจากที่มูสิละนั่งรออยู่ได้สักพักคุติลพราหมณ์ก็กลับมายังเรือนของตน มูสิละก็เลยไม่ได้รั้งรอเข้าแนะนำตัวพร้อมทั้งบอกฝากตัวเป็นลูกศิษย์ เรียนวิชาดีดพิณด้วยทันที แต่คุติลพราหมณ์ได้สังเกตรูปร่างลักษณะของมูสิละแล้ว เห็นว่าเป็นผู้ที่มีนิสัยต่ำช้าไม่ควรที่จะคบหาสมาคมด้วยก็เลยกล่าวว่า เออจากลักษณะของท่านนะ เราเห็นว่าท่านไม่เหมาะที่จะเรียนการดีดพิณนี้เลยเพราะแม้ว่าท่านเรียนไปก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรซ้ำวิชานี้ยังจะก่อโทษแก่ตัวท่านเองในภายหน้าท่านจงกลับไปสู่บ้านเมืองของท่านเสียจะดีกว่า ถึงแม้จะได้ฟังคำปฏิเสธอย่างสิ้นเยื่อใยจากคุติลพราหมณ์ถึงป่านนั้น มูสิละก็ไม่ได้ละความพยายามเพียรอ้อนวอนขอเรียนวิชาด้วยประการต่างๆนานา แต่ก็ไม่เป็นผล คุติลพราหมณ์ก็ไม่ได้ใจอ่อนผ่อนตาม มูสิละจึงเห็นว่าหากตนเฝ้าอ้อนวอนขอเรียนวิชากับคุติลพราหมณ์ผู้นี้โดยตรงคงจะไม่เป็นผลสมหวังแน่ ก็เลยบอกลาเพื่อกลับไปคิดหาหนทางอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันต่อมาขณะที่คุติลพราหมณ์ไปทำธุระนอกบ้าน มูสิละก็ถือโอกาสนั้นกลับมายังเรือนของคุติลพราหมณ์เข้าไปอ้อนวอนต่อบิดามารดาของคุติลพราหมณ์ ให้คุติลพราหมณ์รับตนไว้เป็นศิษย์ ซึ่งแผนการของมูสิละประการนี้นับว่าเป็นผล เพราะคุติลพราหมณ์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความเคารพเชื่อฟังพ่อแม่เป็นอย่างมาก เมื่อท่านเอ่ยปากขอร้องก็เลยไม่อาจปฏิเสธได้ มูสิละก็เลยได้มาเป็นศิษย์เรียนวิชาดีดพิณสมดังใจปรารถนาในเวลาต่อมา เมื่อมูซิละได้เข้ามาอยู่ในสำนักของคุติลพราหมณ์ก็มันศึกษาหาความรู้อย่างเต็มกำลังสติปัญญา สมกับที่เขาต้องบุกป่าฝ่าดงข้ามน้ำข้ามภูเขามาจากแดนไกล จนทำให้คุติลพราหมณ์เกิดความรักความเมตตาต่อเขาเป็นอันมากพร้อมกันนั้นก็ถ่ายทอดวิชาให้อย่างไม่ปิดบัง กาลเวลาล่วงผ่านไปเหมือนติดปีก จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีแล้วก็หลายปี ในที่สุดมูซิละก็สมในความประสงค์ก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาจน เจนจบการดีดพิณซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าบัดนี้เขาเป็นฝีมือเป็นเลิศ ทัดเทียมกับผู้เป็นอาจารย์แล้ว วันหนึ่งคุติลพราหมณ์ก็เลยเรียกมูซิละเข้ามาพบ พร้อมกับบอกให้เขารู้ว่าเออมูซิละ เจ้าก็มาอยู่กับเรามาศึกษาวิชาจากเราก็หลายปีแล้ว บัดนี้เราก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้เจ้าจนหมดสิ้นไม่มีอะไรจะสอนอีกต่อไปแล้ว ต่อไปภายหน้านี่เจ้าคิดอ่านจะทำประการใดเหรอเอออาจารย์ ตัวข้าพเจ้าเองก็ไม่มีครอบครัวไม่มีพ่อแม่ที่จะต้องเลี้ยงดูก็เลยไม่ได้คิดจะกลับไปยังบ้านเมืองอยากจะขออยู่รับใช้ต่อพระเจ้าพรหมทัตเช่นเดียวกับอาจารย์ ถ้าเห็นชอบอย่างนั้นแล้วก็ตามใจเราจะกราบทูลต่อพระเจ้าพรหมทัตให้ทรงทราบแล้วก็รับท่านไว้ตามความประสงค์ วันต่อมาคุติรพราหมณ์ก็นำมูสิละผู้เป็นศิษย์เข้าเฝ้าถวายตัวต่อพระเจ้าพรหมทัต ซึ่งเมื่อพระองค์ได้ทรงทราบ แล้วก็ตรัสบอกเอาละในเมื่อท่านคุติละรับรองว่ามูสิละผู้นี้เป็นคนมีฝีมือ เราก็จะรับไว้โดยจะจ่ายเบี้ยหวัดให้เป็นเงินปีกึ่งหนึ่งของท่าน มูสิละได้ฟังคำตรัสอย่างนั้นก็เกิดความไม่พอใจในสินจ้างที่ตัวจะได้รับ ก็กราบทูลบอกว่าเออข้าแต่ท่านเจ้าชีวิต ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถทัดเทียมกับท่านคุติละเบี้ยหวัดเงินปีก็ควรจะได้เท่าเทียมกันไม่ใช่ครึ่งหนึ่งจึงจะถูกพระเจ้าค่ะ พระเจ้าพรหมทัตท่านก็ตรัสบอกว่าถ้าท่านแสดงฝีมือ ให้เราได้เห็นว่าท่านมีความสามารถทัดเทียมกับท่านคุติละเนี่ยเราก็ยินดีสนองความต้องการของท่านหรือท่านจะว่ายังไง มูสิละก็กราบทูลบอกว่าได้พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะแสดงการดีดพิณแข่งขันกับท่านคุติละให้พระองค์ได้ตัดสินเพื่อพระองค์จะได้ทรงสิ้นความสงสัยในฝีมือของข้าพระองค์ พระเจ้าพรหมทัตเจ้าชีวิตก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นดีแล้ว นับแต่วันนี้ไปอีกเจ็ดวันท่านทั้งสองจงมาประชันการดีดพิณให้เราได้ชมอย่างหน้าพระลานหลวง ตรัสแล้วก็ทรงรับสั่งให้เสนาอำมาตย์ประกาศแก่ทวยราษฎร์ทั้งหลายให้รับรู้แล้วก็มาฟังการดีดพิณประชันของสองนักพิณเอกเพื่อจะได้ร่วมกันตัดสินว่าใครจะเหนือกว่าใคร หลังจากที่ได้รับพระราชโองการจากพระเจ้าพรหมทัตให้ตนดีดพิณถวายแข่งขันกับมูสิละผู้เป็นลูกศิษย์แล้ว คุตติลพราหมณ์ก็รู้สึกร้อนรุ่มกลุ้มใจเป็นอันมาก เพราะว่าเห็นว่าการศิลปะการดีดพิณตนก็ได้สอนให้แก่มูสิละจนครบถ้วนกระบวนความแล้ว อีกทั้งตัวเองก็มีวัยที่ย่างเข้าสู่ความชรา กำลังวังชาหรือมือไม้ก็เริ่มจะไม่มั่นคง เห็นทีคราวนี้จะพบกับความอับอายพ่ายแพ้ต่อศิษย์เป็นแน่ คุติลพราหมณ์ก็เลยคิดว่าหากเราจะต้องพบกับความอัปยศท่ามกลางประชาชนทั้งหลายในยามแก่เฒ่านี้ ให้เราถึงแก่ความตายซะยังดีกว่า คิดดังนั้นแล้วคุติลพราหมณ์ก็ออกจากบ้านมุ่งตรงไปยังป่าใหญ่ที่ห่างไกลผู้คน ตรงไปยืนใต้ร่มไม้ใหญ่ก็ ทำเป็นบ่วงหมายจะแขวนคอตนเองให้ถึงแก่ความตายในที่นั้น แต่พอสอดศีรษะลอดบ่วงที่ทำเอาไว้คุติลพราหมณ์ก็ให้ระลึกถึงบิดามารดาตาบอดของตน ที่แก่เฒ่าชราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ซึ่งถ้าหากว่าตัวตายไปท่านทั้งสองต้องไม่มีใครเลี้ยงดู ความคิดจะฆ่าตัวตายก็เลยระงับดับไปก็เดินกลับมาที่บ้านของตนอีก แต่พอไปนึกถึงความอัปยศที่ตนจะต้องพบหากพ่ายแพ้แก่ศิษย์คราวไหน ก็ทำให้คุติลพราหมณ์คิดจะฆ่าตัวตายขึ้นมาอีกก็เดินไปยังต้นไม้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะความห่วงใยพ่อแม่เข้ามาขวางกั้นทุกครั้ง ความคิดที่สับสนระหว่างความอัปยศและความรับผิดชอบในภาระการเลี้ยงดูพ่อแม่ของคุติลพราหมณ์นี้เกิดขึ้น สลับกันวันละหลายครั้ง ทำให้เขาต้องเดินไปเดินกลับระหว่างต้นไม้ใหญ่ในป่ากับบ้านที่พำนักวันหนึ่งหลายรอบ คุติลพราหมณ์ต้องต่อสู้กับความคิดอย่างนี้อยู่ถึงหกวัน ไปไปมามาระหว่างเส้นทางเดินวันหนึ่งหลายหลายครั้ง อ่า จนหญ้าที่เขาเหยียบย่ำไปตามทางนี่เฉาตายเป็นแนวยาวตั้งแต่บ้านจรดต้นไม้ใหญ่ ในเย็นวันที่หกนั้นความคิดที่จะฆ่าตัวตายของคุติลพราหมณ์ก็เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ถึงกับปักใจว่าครั้งนี้ยังไงก็ตามตัวจะต้องฆ่าตัวตายให้ได้ก็มุ่งตรงไปยังต้นไม้ใหญ่นั้นอีกครั้งหนึ่ง สมดังคำที่โบราณกล่าวว่าบุคคลใดที่ทำแต่คุณงามความดีมีความกตัญญูรู้คุณในบิดามารดา ตลอดจนผู้มีพระคุณย่อมจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ถ้าถึงคราวคับขันเทพเทวาต้องคุ้มครอง คุติลพราหมณ์เป็นผู้ที่มีคุณความดีด้วยประการดังกล่าวอย่างครบถ้วน เมื่อถึงเวลาคราวคับขันอย่างนี้มีเหรอสวรรค์จะทอดทิ้ง ในขณะที่คุติลพราหมณ์ สอดศีรษะลอดบ่วงเชือก พร้อมที่จะละทิ้งร่างลงมาจากคาคบไม้หมายจะทำลายชีวิตตน ฉับพลันเบื้องหน้าของเขาก็ปรากฏร่างของสมเด็จอมรินทราธิราช พระอินทร์เจ้าสวรรค์ผู้เป็นใหญ่ปรากฏสำแดงร่างให้ปรากฏ เสร็จแล้วก็กล่าวขึ้นบอกว่าคุติลพราหมณ์ ท่านคิดดีแล้วเหรอที่จะทำลายชีวิตตนด้วยเหตุเพียงน้อยนิดนี้ แล้วถ้าท่านถึงแก่ความตายใครเล่าจะเลี้ยงดูบิดามารดาของท่าน คุติลพราหมณ์ก็ตอบบอกว่าจะยังไงก็ตามชีวิตของเราไม่อาจจะมีวันพรุ่งนี้ได้ ท่านลองคิดดูซิว่าตัวเรานี่ก็แก่เฒ่าชราแล้ววิชาความรู้ก็ถ่ายทอดให้เขาจนจบสิ้น เราไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ด้วยความอับอายที่ต้องพ่ายแพ้แก่ศิษย์ท่ามกลางฝูงชนได้ พระอินทร์ก็บอกแก่คุติลพราหมณ์บอกว่า ด้วยเหตุที่ท่านเป็นผู้มีความกตัญญูในบิดามารดาทำแต่คุณความดีเสมอมา เราจะสงเคราะห์ท่านเอง ว่าแล้วพระอินทร์ก็บอกอุบายแก่คุติลพราหมณ์ เอาอย่างนี้เมื่อท่านดีดพิณประชันกับศิษย์ของท่านจนครบกระบวนวิชาที่ท่านสอนแก่เขาแล้ว ท่านจงเด็ดสายพิณทิ้งทีละสาย แล้วดีดพิณต่อไปจนกว่าท่านจะเด็ดสายพิณครบทั้งเจ็ดสาย จากนั้นท่านจงดีดพิณเปล่า แล้วโยนบ่วงที่เราจะมอบให้นี้ ขึ้นไปบน อากาศ ทีละบ่วงจนครบสามบ่วง เรารับรองว่าท่านจะต้องชนะการแข่งขันแน่นอน กล่าวจบพระอินทร์ก็เสด็จกลับสู่เทวสถานคุติลพราหมณ์ก็คืนกลับยังเรือนของตน รุ่งเช้าซึ่งเป็นวันที่เจ็ดตามกำหนดการประชันพิณ คุติลพราหมณ์ก็ถือเอาพิณของตนมุ่งสู่พระลานหลวงสถานการแข่งขัน เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสด็จประทับยังแท่นพระที่นั่ง เรียบร้อยแล้วการประชันก็เริ่มขึ้น มูสิละและคุติลพราหมณ์หนึ่งศิษย์หนึ่งอาจารย์ต่างก็แสดงฝีมือต่อหน้าพระที่นั่งอย่างเต็มฝีมือ ทั้งสองได้สร้างความประทับใจให้เกิดแก่ผู้คนที่อยู่ในที่นั้นทุกคนจนไม่อาจจะตัดสินใจได้ว่าใครเหนือว่าใคร แต่พอเพลงพิณสู่สุดท้ายจบลงเสียงพิณยังไม่สิ้น คุติลพราหมณ์ก็เริ่มเด็ดสายพิณออกทีละสายจนกระทั่งครบหมดทั้งเจ็ดสายแต่ความไพเราะเพราะพริ้งก็ไม่ได้ลดหย่อนลงเลย ซ้ำครั้นสายพิณถูกเด็ดหมดทั้งเจ็ดสาย เสียงเพลงพิณจากการดีดพิณเปล่าของคุติลพราหมณ์กลับมีความไพเราะกังวานยิ่งขึ้นกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า ในขณะที่ทุกคนกำลังตะลึงงันในเสียงอันไพเราะพิสดารอยู่นั้น คุติลพราหมณ์ก็นำห่วงทั้งสามที่ได้รับมาจากพระอินทร์โยนขึ้นไปในอากาศทีละบ่วง และทุกครั้งที่คุติลพราหมณ์โยนบ่วงขึ้นไปในอากาศนั้น ก็ปรากฏมีนางอัปสรชาวฟ้านางสวรรค์มาฟ้อนรำตามท่วงจังหวะพิณ ครั้งละสามร้อยนางจนกระทั่งคุติลพราหมณ์ดีดพิณจบเพลง พระเจ้าพรหมทัตและเสนาอำมาตย์ตลอดจนชนทั้งหลายที่ได้เห็นการดีดพิณของคุติลพราหมณ์เป็นไปอย่างล้ำเลิศอย่างนั้น ก็เกิดความอัศจรรย์ใจก็พากันแซ่ซ้องสาธุการกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว คราวนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็หันมาทางมูสิละ พร้อมทั้งรับสั่งให้ทำอย่างนั้นบ้าง แต่มูสิละก็ไม่อาจที่จะทำได้ ก็ได้รับคำติเตียนจากคนทั้งหลายไปต่างๆนานา ซึ่งยังผลให้มูสิละเกิดบันดาลโทสะจนไม่อาจจะควบคุมสติของตนเองไว้ได้ ถึงกับลุกขึ้นไปชี้หน้าด่าคุติลพราหมณ์ด้วยเสียงดังลั่นคุติลพราหมณ์ ไอ้อาจารย์หลอกลวง เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าเคยบอกกับเราว่าเจ้าได้สอนวิชาให้เรารู้จนหมดสิ้นแล้วแต่ทำไมวิชาที่ท่านแสดงเมื่อสักครู่นี้ท่านถึงไม่บอกกับเรา คำพูดของมูสิละที่เป็นไปด้วยโทสะเป็นการประกาศให้ชนทั้งหลายได้รู้ว่าตัวเองเป็นศิษย์ของคุติลพราหมณ์ แต่คิดจะมาแข่งขันเอาชนะกับผู้เป็นอาจารย์ ก็เลยสร้างความไม่พึงใจแก่คนทั้งหลายเป็นอันมาก คลื่นแห่งความเกลียดชังในความอกตัญญูของมูสิอา ต่อมูสิละเนี่ยมีมากเหลือประมาณ ทำให้ฝูงชนเหล่านั้นกรูกันเข้าทำร้ายประชาทัณฑ์มูสิละจนถึงแก่ความตายโดยไม่มีผู้ใดจะทัดทานไว้ได้ ฝ่ายคุติลพราหมณ์ซึ่งประกอบด้วยคุณงามความดีมาโดยตลอดจนกระทั่งสวรรค์ก็ยังเห็นใจ ก็ได้รับความโปรดปรานพระราชทานยศบริวารให้เป็นพิเศษ จนสามารถมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายและบำรุงเลี้ยงบิดามารดาของตนด้วยความผาสุกตลอดอายุขัยคำนิทานชาดกเรื่องนี้คงไม่จำเป็นจะต้องมีบทสรุปอะไรอีกแล้ว เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคงจะทำให้ท่านทั้งหลายได้รู้ถึงคุณค่าแห่งความดีความมีกตัญญูรู้คุณในบิดามารดาตลอดจนโทษของผู้ไม่ประกอบอยู่ด้วยคุณธรรมดังกล่าวโดยแจ้งชัดอยู่แล้วนะครับ